พระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา กรณีเกิดอุทกภัยจากพายุเฮอริเคนไอดาในรัฐลุยเซียนาและในอีกหลายรัฐของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม ความว่า พณท่านนายโจเซฟ อาร์ ไบเดน จูเนียร์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกากรุงวอชิงตันดีซี ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเกิดอุทกภัยร้ายแรงในรัฐลุยเซียนารัฐมิสซิสซิปปี รัฐแอลาบามา รัฐเทนเนสซี และในอีกหลายรัฐทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกา เนื่องจากพายุเฮอริเคนไอดาซึ่งสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงทั้งในทรัพย์สินและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ทั้งด้วยชีวิตของผู้คนที่สูญสิ้นไปเป็นจำนวนมาก อุทกภัยครั้งนี้ถือเป็นการกระตุ้นเตือนที่ทรงพลังถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการระดมสรรพกำลังที่ผู้นำนานาประเทศโดยเฉพาะท่านประธานาธิบดีได้ตอกย้ำให้ความสำคัญเพื่อเผชิญความท้าทายอันวิกฤตของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจด้วยใจจริงมายังท่านประธานาธิบดีตลอดถึงผู้ประสบความทุกข์และความสูญเสียอันใหญ่หลวงจากภัยพิบัติครั้งนี้ ทั้งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบททดสอบอันยิ่งยวดนี้จะสิ้นสุดลงในเร็ววันนำไปสู่การฟื้นฟูที่สมบูรณ์และรวดเร็วพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นาฬิกา57 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายนิธิสถาปิตานนท์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นเงินของท่านผู้หญิงอิสราบูรณสิริสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายเอกชัยยังวานิชรองประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการบริษัทเสถียรสแตนเลสสตีลจำกัดมหาชนและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสแตนเลสสตีลเพื่อพระราชทานแก่กองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายไพฑูรย์จารุสารผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนำคณะผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนที่จะเกษียณอายุราชการวันที่ 1 ตุลาคม 2564 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาเพื่อความเป็นสิริมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายเควินช็อกเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้นางเหลาหุยชิงภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการในเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ นายดนุชาสินทวานนท์เลขาธิการกปร.พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมติดตามและขับเคลื่อนโครงการในเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือครั้งที่ 1/2564 ณ อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่ มีวาระได้แก่การสรุปสถานะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในเขตภาคเหนือจำนวน 54 โครงการ แบ่งเป็นโครงการที่พระราชทานพระราชดำริโดยตรง 19 โครงการ และโครงการที่เกิดจากราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือหรือฎีกา 35 โครงการ โครงการที่ได้รับงบประมาณดำเนินการแล้ว 27 โครงการ ประกอบด้วยโครงการที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ 15 โครงการ อาทิ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลอยอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดลำปาง โครงการสถานีสูบน้ำบ้านหนองเสาจังหวัดเชียงราย และอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง 12 โครงการ รวมถึงโครงการที่อยู่ระหว่างเตรียมการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณอีก 27 โครงการ นอกจากนี้ที่ประชุมได้สรุปสถานะโครงการพัฒนาแหล่งน้ำตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเขตพื้นที่ภาคเหนือจำนวน 44 โครงการ แบ่งเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณและดำเนินการแล้ว 10 โครงการ อาทิ โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยเฮียอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงราย โครงการก่อสร้างแก้มลิงห้วยใหญ่จังหวัดเพชรบูรณ์ และอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง 6 โครงการ รวมถึงโครงการที่อยู่ระหว่างเตรียมการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจำนวน 28 โครงการ ทั้งนี้โครงการในเนื่องมาจากพระราชดำริที่อยู่ระหว่างเตรียมการขอรับการสนับสนุนงบประมาณจำนวน 27 โครงการ เป็นโครงการที่มีความพร้อมเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณในปี 2565 และโครงการที่อยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณ รวมถึงโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เกิดประโยชน์สุขกับราษฎรทุกหมู่เหล่าอย่างยั่งยืน ในตอนบ่ายนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุขและนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการประชุมติดตามการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ 2/2564 ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริและศูนย์สาขาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ร่วมกับเลขาธิการกปร.ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ที่ผ่านมาได้ดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพอาทิการขยายผลการพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้แก่เกษตรกร พัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรและการจัดจำหน่ายตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมหมู่บ้านขยายผลโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์เพื่อให้เกษตรกรอยู่ร่วมกับช้างได้อย่างสมดุล ในปี 2564 กปร.ได้พิจารณางบประมาณให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพตามสถานการณ์ปัจจุบัน ได้แก่การปรับรูปแบบการอบรมเป็นออนไลน์ จัดกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนเช่นโครงการกล้าอิ่มสุขแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พืชผักชนิดต่างๆเป็นศูนย์กลางนำผลผลิตและผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรมาจำหน่ายทางออนไลน์ กิจกรรมจิตอาสามีแล้วแบ่งปันสนับสนุนต้นกล้าฟ้าทลายโจรให้แก่ชุมชนหมู่บ้านรอบศูนย์หน่วยงานราชการเพิ่มช่องทางการขยายผลองค์ความรู้ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลและนำไปปรับใช้ สำหรับศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยองซึ่งเป็นศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน ได้น้อมนำแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปสู่การปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดให้เกิดความมั่นคงในอาชีพอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงตลอดไป องคมนตรีประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการปฏิบัติงานตามนโยบายประจำเดือนกันยายน 2564 ของมูลนิธิโครงการหลวงในรูปแบบการประชุมทางไกล วันนี้นายจรัญธาดากาญสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 11/2564 ในรูปแบบการประชุมทางไกลเพื่อติดตามและรับฟังความก้าวหน้าการดำเนินงานของทุกส่วนงานของมูลนิธิโครงการหลวง โดยเฉพาะการพัฒนาในพื้นที่สถานีวิจัยสถานีเกษตรหลวงและศูนย์พัฒนาโครงการหลวง ซึ่งได้รับการสนับสนุนปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานจากหน่วยงานภาครัฐและรัฐวิสาหกิจรวมถึงการพัฒนาด้านการเกษตรคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่และสภาพแวดล้อมป่าต้นน้ำลำธารแผนปฏิบัติการสนับสนุนศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอเพื่อร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานทั้งด้านการวิจัยพันธุ์พืชผักพืชไร่การพัฒนาและส่งเสริมเยาวชนเพื่อคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของชุมชนไปศึกษาดูงานและฝึกประสบการณ์ในต่างประเทศเช่นที่ญี่ปุ่น การถ่ายทอดเทคโนโลยีและการเรียนรู้ด้านการเกษตร ในปีงบประมาณ 2565 มูลนิธิมีแผนก่อสร้างโรงเรือนเพื่ออนุบาลต้นกล้าในพื้นที่บริเวณอาคารเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านพืชภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ มูลนิธิมุ่งเน้นการผลิตต้นกล้าพืชผักไม้ดอกไม้ผลด้วยการนำเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อให้ต้นกล้าปลอดโรคสร้างความหลากหลายของชนิดและพันธุ์พืชนำไปส่งเสริมแก่เกษตรกรเพาะปลูกในแบบประณีตภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภัย โดยปี 2562 ประสบความสำเร็จในการขยายพันธุ์และเพิ่มปริมาณต้นเอเดลไวส์ซึ่งได้พระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีต้นกล้ามีความแข็งแรงมีระบบรากที่สมบูรณ์ ขณะนี้ปลูกไว้ที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์อำเภอจอมทองและสถานีวิจัยดอยปุยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มีการขยายพันธุ์โดยการแยกกอและปักชำและจะศึกษาในเชิงลึกต่อไปเพื่อดึงศักยภาพของพืชตลอดจนพัฒนาต่อยอดการนำไปใช้ประโยชน์ ขณะนี้ที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์มีต้นอาเดนไวส์แล้วกว่า 3,000 ต้นโดยจะออกดอกเต็มที่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซิโนฟาร์มแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่อง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์องค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวและองค์ประธานกรรมการมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ โปรดให้หน่วยแพทย์พอสวทั้ง 63 จังหวัดให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา ผู้ปฏิบัติงานได้ลงพื้นที่เชิงรุกในหลายพื้นที่เพื่อฉีดวัคซีนพระราชทานแก่กลุ่มผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังพระภิกษุนักบวชและผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบฉีดวัคซีนให้มีโอกาสเข้าถึงวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันได้เร็วที่สุด ในวันนี้สมาชิกพอสวออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มในหลายจังหวัด ได้แก่จังหวัดจันทบุรีให้บริการที่วัดเกาะขวางอำเภอเมืองจันทบุรีโรงพยาบาลมะขามอำเภอมะขามและที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอนายายอาม จังหวัดมหาสารคามให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มพร้อมกันในทุกอำเภอรวมถึงให้บริการเชิงรุกเข้าถึงบ้านผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางในชุมชนที่ไม่สามารถเดินทางออกจากบ้านมารับวัคซีนได้ที่จังหวัดตรังให้บริการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ที่อาคารริมสระกระพังสุรินทร์ จังหวัดหนองคายให้บริการที่โรงพยาบาลหนองคายส่วนที่จังหวัดกาฬสินธุ์ให้บริการที่หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ประชาชนผู้ได้รับพระกรุณาธิคุณในครั้งนี้ต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิพอสวที่ทรงห่วงใยสุขภาพพลานามัยของประชาชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้